คุณรู้ไหมครับทำไมคุณอธิษฐานแล้วไม่ได้ผล เหตุผลคือคำคำเดียว อารมณ์ เวลาคุณอธิษฐาน อารมณ์คุณเป็นแบบไหน หมดหวังสิ้นหวังเรียบร้อยแล้ว แล้วมาก็ในอารมณ์แบบว่าเศร้าสุดๆ จิตตกสุดๆ จริง ๆ คนส่วนใหญ่เนี่ยจะไปหาจักรวาลพระเจ้า หรือจะไปอธิษฐานหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน ตอนที่หมดหวังแล้ว แต่ไม่เคยไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตอนที่เขาเนี่ยกำลังดีอยู่ ไปคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุยกับจักรวาลจูนตัวเองกับจักรวาล ตอนที่ตัวเองเห็นคุณค่า ตอนที่ตัวเองขอบคุณ ตอนที่ตัวเองซาบซึ้งไม่เคย เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งสิ่งนะครับ ถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่อธิษฐานแล้วได้ผล สิ่งหนึ่งที่ต้องมีคือการมีอารมณ์ขอบคุณ อารมณ์คือเห็นคุณค่าสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วนะครับ อารมณ์ขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆที่จักรวาลประทานมาให้ที่คุณมีในชีวิตไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคนรอบข้าง พี่น้องบ้านไม่ว่าจะหลังเล็กหลังใหญ่แค่ไหนนะครับ หรือว่าการที่มีอวัยวะครบมีสุขภาพดี สิ่งเหล่านี้ต้องขอบคุณด้วย นั่นคือสิ่งแรกคุณจะต้องเป็นเจ้านายของอารมณ์ตัวเอง ถ้าคุณอยากจะเป็นเจ้านายอนาคตตัวเอง ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนเป็นคนที่ทรงพลัง เป็นคนที่กำหนดชะตาชีวิตตัวเอง สิ่งแรกเลยนะครับ คุณจะต้องเป็นเจ้านายอารมณ์ของตัวเอง คุณจะต้องเป็นคนที่เลือกอารมณ์ได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านเป็นเจ้านายชะตาชีวิตของตัวเอง ถ้าคุณรู้จักสร้างอารมณ์ให้ตัวเอง สามารถที่จะมีความรักและกระตือรือร้นกับงานของตัวเอง ตื่นเต้นสนุกสนานกับงานของตัวเองทุกวัน ไม่มีอะไรที่จะหยุดคุณได้ คุณจะเป็นคนที่มีพลังมากๆนะครับ แล้วคุณก็จะเป็นคนที่มีอิทธิพลจูงใจคนรอบข้าง ให้เป็นคนที่ดีขึ้นนะครับ สุดท้ายนี้ผมขออวยพรทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ